กว่าแล้วมาที่กู
อ่ะ meenping ครับพูดถึงความรู้สึก NADE คอลลาเจนวันนี้หน่อยครับ
เอาโอเคมีนปิงอ่ะลูกมา อานาเด้คอลลาเจนวันนี้ค่ะเป็นไงฮะกับกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึก
โอเค
อ่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับผมในการเปิดแบบอย่างเป็นทางการกับ
ครับผม
NADE ครับผม
อืม
ครับผมดีใจ
คอลลาเจนอ่ะ
ครับผมดีใจมากครับแบบเป็นงานใหญ่งานแรกเหมือนกันที่เหมือนแบบมา meet กับแฟนคลับของ NADE
ครับผม
ครับผม
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะ
อะไรนะครับ
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คอลลาเจน
เราได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
เราได้ชิมมา
อ๋อนาเด้เหรอฮะ
คือปิงนี่คือกิน
ใช่ผมกินจริง
คือปกติอะเขาให้กินแบบวันละซองใช่ไหมแต่ว่าตัวเจลลี่อ่ะปิงนี่คือกินเกินวันละสองซอง
คือมันเหมือนแบบเรากินขนมอ่ะเออเหมือนกินขนมอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เหมือนขนม
รสชาติมันเป็นยังไงอะมันความแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นๆยังไง
รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็มันอร่อยกว่าด้วยความที่อ่ามันจะเป็นกลิ่นพีชด้วย
ใช่ โอเค
อ๋อไม่ได้ยินอ๋อพูดอย่างไร
ได้ยิน
ก็ด้วยความที่เป็นกลิ่นพีชด้วยชื่ออ่าซึ่งให้ความหอมแล้วก็ความอร่อยในตัวครับยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบ NADE Marine Dipeptide อันนั้นคือเป็นซองแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็เอาซองมาใส่แล้วก็คนๆๆแล้วก็กินได้เลยอร่อยมากนะแบบถ้ากินแบบน้ำเย็นๆคือสดชื่นมาก
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนคลับแบบว่ามากันอย่างหนาแน่นแล้วมารอเราก่อนงานเริ่มอีกเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกอบอุ่นมากครับแบบแฟนคลับยังรักแล้วก็ support เราเสมอเลยครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหน่ำเลยโดยเฉพาะภาพยนตร์โฆษณาที่ปล่อยออกมาให้ดูบนเวที
ครับ อ๋อใช่ครับตอนแรกตอนแรกแบบ
เป็นไงฮะกับภาพยนตร์โฆษณา
ตลกตัวเองเหมือนกัน
ตลกนะพอมาดูด้วยกันกับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกตลกเหมือนกันครับแต่ก็แล้วก็อ่าก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบครับ
<laughs> อืม
เพลงด้วย
เพลงด้วยมีเพลง
เพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลง
อ๋อใช่ใช่เพลงเพลงด้วย
เพลงนี้มายังไงฮะ
เพลงนี้
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
ที่มา
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
เหมือนอ่าเหมือนทางแบรนด์ครับอยากให้เราอ่ะส่งต่อความรู้สึกผ่านบทเพลงเลยออกมาเป็นเพลงแบบจะแบบว่าบอกความในใจแบบว่าอยากดูแลคนนี้แบบเอาใจใส่คนนี้ก็เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ที่เราเอาใจใส่ทุกคนครับผม
ใช่ แล้วก็เหมือนในนั้นก็แบบมี message ที่แบบเหมือนเป็นของนาเน่ด้วยอย่างเช่นหน้าใสหรือว่าแบบ
ผิวนุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนุ่มลื่นไปทั้งใจอ่านั่นแหละ
นุ่ม
อย่างเมื่อกี้ได้ทำแบบเมนูพิเศษอะไรบนเวทีด้วยเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
<laughs>
ใช่ก็รู้สึกว่าอยากกินเหมือนกัน
เออ
อยากชิมนะ
แบบผสมบลูฮาวายอะไรอย่างเงี้ยน่ากินอยู่ครับ
เนาะ
เห็นวันนี้เราไปรับเขาด้วย
อ๋อใช่ครับ
ทำไมเราไปรับเขาอะเขามีใบขับขี่แล้วนะ
อ๋อ
ไม่เขาเขามาล้างรถพอดี
เออ มาล้างรถพอดีนะตอนเช้า
ใช่
แล้วรู้ยังว่าฝนตกข้างนอก
ไม่แต่จริงๆอ่ะคือจริงๆอ่ะถึงก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็เลยแบบหาที่ล้างรถก็เลยไปหาที่ล้างรถใกล้ๆบ้านแล้วกันเพื่อมารับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาด้วยกันเลย
อืม ใช่
เออ
ใช่
บ้านมันทางเดียวกันป่ะหรือคนละทาง
คนละทางเลยครับ
แล้วไปทางบ้านเขาอะนะ
ไปทางบ้านเขาเลยเหรอ
ใช่
ไม่ก็คือผมมาถึงนี่ก่อนแล้วก็เลยไม่รู้ไปไหน
อ่ะ ก็เลยอยากล้างรถ
อ่า
ใช่ก็เลยอยู่ๆอยากล้างรถ
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง
เขาแบบติดติดไง
แล้วตอน
ติดติดเลย
<laughs> ก็ว่างเกินว่างว่าง
มีนไปรับปิง
มีนไปรับจริง
มีนไปรับปิง
มีเวลาปิ่ง
ใช่
เออ
ฮะ
ไปคือตอนแรกอะปิงปักโลไว้หน้าปากซอยนะเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวปิงเดินออกไป
อ่า อ่า
เออ
เปิดประตูมาถอยรถออกถอยรถมาอย่างเงี้ยแล้วจอดหน้าบ้านอะปิงงงเหมือนกัน
เออ
ปกติเขาไปรับแบบนี้บ่อยไหม
<laughs> ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกปิงช็อกเลย
ครั้งแรก แต่ปกติไปไม่ไม่คือไม่ค่อยไปรับปกติแบบอ่าถ้าไปส่งอ่ะไปปกติอะไรเงี้ยครับผม
มันมันมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยนะ
ไม่
คือไม่รู้จะทำอะไร
โอ้
ก็คือตั้งใจไปตั้งใจไปรับ
ว่างน้อง
รับเขา
ก็คือล้างรถเนี่ยก็คือเขาอ้าง
อ๋อไม่ไปล้างรถจริงๆไปล้างรถจริง
ไม่ล้างเลย
เออ
แล้วรู้ยังว่าข้างนอกฝนมันตก
ตอนนี้
ๆล้างรถเสร็จฝนตกเลย
ตอนตอบ
เลยอ่า
เออ
เออ
เป็นบ่อยไหมเวลารถเสร็จฝนตกเลย
เอาดูตรงกัน
ไม่เพิ่งเป็นเพิ่งเป็นเหมือนกัน <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแล้วเป็นไง
รถรถพี่เป็นเหรอ
เออแล้วเป็นไงบ้างเขามีใบขับขี่แล้วเขาดีใจมาก
เออ
เอามาอวด
เออ
โอ้ดีใจมาก
เลยเอามาอวด
เออ
ผมดีใจมาก
เออ skill
เออ
เอา
การขับรถของเรายังไงบ้างปิง
อื้อหือไม่อยากจะพูด
ได้ ผมได้หมดอ่ะ
อ่า
เออ
จริงเห
อ่ะให้ให้คนให้คนนี้พูดนะมีนพูด
เช่นอยากจะพูดยังไงมี
ก็คือ
ว่าปิงขับรถเป็นไง
วันก่อนเลยที่เราไปซ้อม
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
ทำไมกลัวโดนยึดคืนเหรอ
ไม่ก็คือมันจะมีอ่าทางให้กลับรถแต่น้องจะไม่กลับจะกลับตรงนั้นเลยก็คืออยากกลับก็คือกลับเลย
อ่า
มันไกลอ่ะมันไกลมันไกล
ครับเลย
อ๋อมันไกล
มันไกล
ยากไหมกว่าจะได้ใบขับขี่ใบนี้มา
รอนานครับใช่รอนาน
รอขั้นตอนในการไปทำใบขับขี่
ขั้นตอน
ใช่นานครับเพราะต้องเก็บชั่วโมง
ต้องเข้าคิว
ใช่ใช่คนเยอะด้วยครับ
แล้ว skill การขับรถเราให้เรากี่คะแนนถ้าปิงให้ตัวเอง
ผมว่าผมขับดีมากจริง
เออ
ผมให้ตัวเองเต็มสิบเลยไม่หัก
เออ
เออ
มีมีมีได้นั่งยัง
คือ
นั่งยัง
ฮะ
มินเคย
มีได้นั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่ง
ดูทีมงานมองเลิกลักแล้วนะ
ถาม
มินนั่งบ่อย
ถามถาม
นั่งแล้ว
นะ
ก่อนว่ากล้านั่งไหม
เออ
นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้นั่ง
นั่งบ่อยแล้วเรามีประกัน
รีวิวหน่อย
ได้นั่งได้
เรียบร้อยพรบงพรบเรามีใช่ไหม
นั่งแล้วเป็นไง
เฮ้ยผมมีผมทำแล้วผมเลยนั่งได้
มีน อ๋อ อ๋อพร้อมใช่ไหม
นั่ง
นั่งแล้ว
นั่งแล้วเป็นไงนั่งแล้วเป็นไง
เออ
นั่งแล้วก็เออ
รีวิว
คือก็ feel เหมือน เด็กผู้ชายอ่ะเนาะเด็กผู้ชายที่แบบขับรถแบบ
ฟาดมา อ่า
ก็ขับน้องก็ไม่ได้ขับแย่
ไม่ แป๊บนึง
โอ
ขนาดนั้น
แกดูหน้าเขาด้ว้ยดูหน้าเขาหุ่น
ไม่ขับดีนะ
เออน้องขับดีน้องขับดีน้องขับดี
เขาดู เออ
คือพึ่งพาได้อยู่พึ่งพาได้อยู่
คุณพาได้ถ้าให้ไปนั่ง
แต่แค่แบบว่าติดติดด้วยความติดติดหน่อยเวลาขับรถเฉย
อ่า มีเรามีแผนไหมว่าเออจะขับรถไปรับเขาที่บ้าน ปิงอ่ะ
ขับรถ
เขาขับ
มีแผนจะขับรถไปรับมีนที่บ้านไหม
มี มีเดี๋ยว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 รอดู เดี๋ยวรอดูเลย
เราดู
ๆรอแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเลย
รอเลย
รอแล้วนะ
อืม
ก็คือต้อง save ไปตรงนี้เลย
ได้
เอออ่ะตอนนี้มีผล
อ่ะพี่
ผลงาน
งานอะไรบ้าง
อ่า
อะไรบ้าง
ของเรา
ได้ข่าวปีนี้จะมีซีรีส์สองเรื่องเลยใช่ไหม
สองเรื่องเลยเล่นคู่กัน
อ่
เออ
พี่ก้องบอกว่าจะมีซีรีส์สองเรื่องเลย
า
ใช่แต่ว่า
คือแต่บอกรายละเอียดยังมากไม่ได้ครับเพราะแบบว่าคือกำลังจะเปิดกล้องเหมือนกัน
อืม อืม
อืมโอ้แต่ที่ก็บอกมาแล้วเราพูด
ว่าพี่พี่บอยพูดได้
อ๋อพี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่ใช่เรา
พี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่คือไม่คือจริงๆปีนี้ถ่าย
เออพี่ก้องบอกพูด
แต่พี่ต้องเล่าไปแล้วนะพี่ต้องเล่าไปเยอะอยู่
แค่
ใช่แต่จริงๆพี่ก้อง spoil อยู่แต่
คร่าวๆสองเรื่องสองเรื่องมันจะเป็นยังไงอ่า
รายละเอียดจริงๆแบบก็แบบยังไงดีก็ต้องรอติดตามครับแต่จริงๆก็เป็น feel แบบ
ที่พี่ก้องบอก
ที่ที่พี่ก้องบอกเลยครับประมาณประมาณนั้นเลย
ใช่ที่พี่ก้องบอก
คือวาง schedule ไว้นี่คือสองเรื่องที่ถ่ายพร้อมกันหรือถ่ายทีละเรื่อง
ที่ที่ที่ละเรื่องครับ
โน่ครับถ่ายถ่ายทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง
อืม
สองเรื่องจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่าคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่น่า
ไม่น่าครับเพราะตอน นี้เอ่อเหมือนรู้แบบว่าที่เรารู้มาเหมือนเออเหมือนบทที่รู้มาครับแค่รู้แค่รู้เรื่องเดียวอยู่ฮะแต่
อืม อ่าบทที่รู้มา อ่าเห็นบทมาเรื่องหนึ่งแล้ว
ใช่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะถ่ายหลังจากเรื่องนี้จบอ่ะยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบ background ตัวละครเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับผม
อืม อ่า
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้ดูเรื่องเดียวเรื่องแรกก่อน
เดี๋ยวปีนี้จะได้
ก็ถ้าถ่ายเร็วก็ได้ดูเร็ว
ปีนี้จะได้ดูไหมเรื่องแรกเริ่มเปิดกล้องวันไหน
ได้ดูได้ดูครับปีนี้
ปีนี้ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
ปีนี้เรื่องแรกจะได้ดูไหม ซีรีส์
ปีนี้เรื่องแรกได้ดูสิ้นปี
อ๋อได้ดูประมาณสิ้นปี
สิ้นปี
อ่าเราไม่เราเรามีคิวเปิดกล้องยัง
ครับ
มี
มีแล้วแต่เร็วๆนี้เร็วๆนี้
อืม ฝากแฟนๆวันนี้มาเชียร์เต็มที่เลยไม่ทิ้งเราไปไหน
ครับผมก็ ครับผมก็ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่มาหาวันนี้ครับแล้วก็อ่าฝากติดตามโปรเจกต์ต่อไปของพวกเราสองคนนะครับผมก็รู้สึก รู้สึกแบบเหมือนเรา พัฒนามาอีกขั้นแล้วเนาะแบบทั้งการประสบการณ์แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่แบบร่วมมาเจอกับแฟนคลับมาอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับพวกเราก็ จะสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เอ้ขอบคุณคร
ค
ขอบคุณ
ับ
รับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ